ค่าพิงเฮียมากไปหาแน่กูยิงหลังแม่ง ไอสัตว์ใครพูดอะไร <ต ans> เออเก่งก็เออไปนี่ <i staring> ยิงเออ ตว์โดนหวยเอ้ยยิงไม่ทันยัดแค่แม่งยิงเพื่อนกูเลยเฮียโดนอีเหี้ยหวยเอ้ยโดนตามาสุยยัดแม่นน่ Why UAV is online. We've lost control.

ตุ่มนักใช่ไหมดัดโอ้โหมากันบาลเลยยึดแค่โดนสักทีเฮียนีญญ่ เล่นวงซักกระสุนจะหมดตูดยั yeah, แม่เนี่ยโดนไอ้เฮียโดน,โ,ดนโอ้โหมากันบานเลยจะไอ้เฮียกระสุนหมดยัดกงบเฮียโดนเดนจ๊ของเลยสัตว์

They're hurting. Keep hitting them. The enemy controls the laser air defence system. Marking care package coordinates. Moving left, clearing the way. Whoa, Sniper fire. Friendly assault drone inbound.

Way here Looks like you just added a few zeros to those bonus checks, gentlemen. Good work.